สวัสดีครับ ในคลิปนี้ไปเก็บเห็ดหาเล็มมึงกันครับ
ว่าเก็บนิดเดียวเอง
นิดเดียวก็เดินไป ปีนี้ เก็บหมดแล้วครับ มันก็บ่ค่อยออกหลายปานใด บ่รู้นี่ช่วงกลางกลางปี ฤดูเห็ดนี่ ปีนี้สิได้เฮ็ดบ่บุนี่ เบิ่งจากสถานการณ์แล้วห้าสิบห้าสิบอยู่ สิได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด
อืมเนี่ย
ตลาดก็ขายยาก เปิดยาก
ไม่เห็นมันไม่เกลือ
ตลาดก็เปิดยาก พ่อค้าก็บ่มีมาเอา หาขายยาก บ่รู้จะได้เฮ็ดบ่
อืม
มีบ่ นี่ข้างหลัง
ไม่ค่อยมีแล้ว
อืม บ่หลายปานใด พอได้เล็ม หมดแล้วบ่ ฝนก็กำลังสิตกครับเนี่ย
เรื่องของไปกัน
เห็ดบด เห็ดบด มีบ่ มีอยู่ เข้าไป นี่ครับเงียบไว้จั่งซี้ เอ้า หลุดแล้ว นี่ สองดอกนี่ สามดอกนี่ เอาโลดนี่ จุ่มหนึ่งเลย มันพังเหรอวะทั้งใน เริ่มสิเน่าแล้ว พังลงเบิดแล้วครับ ก่อนเน่าแล้ว จะได้เก็บถิ่มแล้ว เริ่มเก็บถิ่มแล้ว ไม่ได้เล่ม เล็กๆน้อยๆ อืม พี่ เก็บไปเล็บกินแลงบ่พอสิได้ขายดอก ขายหมดแล้ว แต่ก่อนสงกรานต์ ก่อนสงกรานต์สองสามมื้อ ได้เหลือมื้อละยี่สิบสามสิบโล มืดแหน่จักหน่อย แฟลชพังแล้ว <laughs> บ่มีเงินซื้อกล้องถ่าย หือ พอบ่ซั้นน่ะเบิ่งคอกนี้กันน่ะ เอาเอาเอาหัวต่ำ <laughs> สมองค์ นี่คอกนี่หลายอยู่นี่ นี่ไว้
หมอเลย
คอกนี่หลายอยู่นี่ อืม
พอแล้วมั้ง
ตื่นเช้าบ่จั่งเก็บไปกิน
อืม
เก็บไปชลอยู่บ่นี่
อืม
อื่นเช้าจั่งสิเก็บไปชลบุรีอีกสักถุงหนึ่ง นี่ครับ เศรษฐกิจบ่ดี
พอแล้ว
น่าจะได้เซาปลูกจักหน่อย ถ้าเบิ่งของไว้นี่ก่อน อันนี้ก็หลายครับ นี่พอได้เล็ม
เฮ้ยทำไมร้อนจังเลย
เนี่ยคอกนี้เยอะอยู่ นี่ละคอกนี้พอได้หลายอยู่นี่พอได้เล็ม พอเดี๋ยวไปนี่
มันเป็น
อันนี้ก็บ่หลายปานใด
โอ้ทำไมมาไม่ถึงเลย
อันนี้ก็หลายอยู่
พอ มันที่เด็ก สามสี่โล
สามโลสี่โลห้า
ดังไฟ คนดังดังไฟให้หน่อย
เก็บ เก็บเรียบร้อยแล้ว
ไฟที่ต้องให้คนดังที่จะ
บรรยากาศฝนกำลังตก
อย่าล่ะ เบิดก็คือ
เกษตรผสมผสาน ยังแรงคักหลาย นี่ครับมีส่ำนี้ละ จะคิดได้เฮ็ดต่อบ่ปีนี้ ห้าสิบห้าสิบ ตลาดก็บ่ค่อยเปิด คนก็สิได้เซาเฮ็ดหลายอยู่ดอก ให้ได้หลายปานใดเบิ่งกันนะ นี่ครับส่ำนี้แหละ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ